สวัสดีครับผมธาราสังหาปะจีนครับวันนี้จะพาทุกท่านเข้าไปชมที่ดินแปลงเล็กครับที่ต้องการที่จะนําเสนอครับพื้นที่ตาบลบ้านหอยอำเภอประจันตาคามจังหวัดปราจีนบุรีที่ดินแปลงเล็กครับแปลงจัดสรรครับเนื้อที่เริ่มต้นที่150ตารางวาราคาเริ่มต้นที่1นึ0 0แครับ ถนนที่ทาราวิ่งอยู่ตอนนี้ก็คือถนนทางหลวงเส้นหน้าเครือสาพัฒน์กบินบุรีครับวิ่งเข้ามาองค์การบริหารส่วนตะบนบ้านหอยนะซึ่งจากตรงนี้ไปหน้าเครือสาพัฒน์ครับระยะทางประมาณ1 5กิโเมตรเท่านั้นครับที่ของเราจะห่างจากถนนเส้นนี้เข้าไปประมาณ500เมตร ความสะดวกครับตลาดเกาะมะไฟอยู่ใกล้สถานีอนามัยเกาะแดงครับแต่ก่อนถึงสถานีอนามัยเกาะแดงครับเลี้ยวขวาเข้าไปนะฮะเป็นคุมเกาะสนามต่ำนะครับหรือว่าเกาะม่วงครับตรงนี้เข้าไปอีกประมาณ500เมตรครับถึงที่ของเราที่ต้องการจะขายครับ เป็นที่ชายหมู่บ้านครับชายทุ่งนะ้ำไม่ท่วมครับแปลงนี้มาก่อนได้เลิกคดีก่อนครับทางเข้ามาก็จะเป็นทางคอนกรีตนะมีเพื่อนบ้านครับอยู่บริเวณต้นซอยต้นทางตรงนี้ครับสวัสดีครับผมธราสังหาปาจีนครับวันนี้พามาชมแปลงแบ่งลอกขายครับ พื้นที่ตำบลบ้านหอยอำเภอประจันตามจังหวัดปราจีนบุรีด้านหน้าทา่าครับก็คือสภาพทางเข้ามาจากตรงนี้ออกไปถนนทางหลวงชนบทครับที่เรามองเห็นจากตรงนี้ออกไปจากแปลงออกไปเลยนะครับระยะทางประมาณ500เมตรนะเป็นทางคอนกรีตเข้ามานะตรงนี้และก็จะมีตัดเป็นทางลูกลังเข้าไปยังแปลงที่เราต้องการที่จะนําเสนอขายครับตรงนี้ตัดเข้าไปอีกประมาณ หนึเมตรก็ถึงแปลงแล้วเนี่ยครับจากตรงนี้ไปยังแปลงที่เราจะขายครับจากตรงนี้ไปประมาณ100เมตรเป็นทางลูกลังเข้ามา ตอนนี้นะครับกำลังจะวางท่อประปาเดี๋ยวทาราพาไปชมบรรยากาศการทำงานของทีมช่างในการลงท่อประปามาอย่างแปลงนะครับที่ตรงนี้จะมี9แปลงครับเนื้อที่เริ่มต้นอยู่ที่150ตารางวา ร้อยห้าสิบตารางวาเราขายอยู่ที่หนึ0 0แนะครับไฟฟ้านะตั้งเสาวางเสาแล้วนะครับเป็นที่ชายทุ่งนะท้ายหมู่บ้านครับ ท้ายกท้ายหมู่บ้านีแปลงนี้ครับก็กํากลังที่จะมาปลูกสร้างครับเป็นแปลงก่อนที่จะถึงแปลงของเราการเดินทางเข้าออกสะดวกครับตรงนี well <principio Bernard? S 2> <Effect> ้จะใกล้รอพอสตเกาะแดงนะจากตรงนี้ออกไปรอพสตหรือว่าศูนย์ส่งเสริมสุขภาพสถานีอนามัยเดิมนะครับ ระยะทางประมาณ800เมตรเท่านั้นเป็นที่ชายทุ่งน้ำไม่ท่วมครับเป็นที่ชายทุ่งน้ำไม่ท่วมเนี่ยครับพ่อประปาข้อประปาหนานะครับ ปลาก,กี่นิ้วอาจารย์หมดอสองนิ้วครับสองนิ้วหนาเนาะอย่างหนาเลยหนาหนาครับหนานี่อย่างหนากำลังลงเนี่ยครับแปลงแรกครับสองร้อยตารางวาแปลงแรกสองร้อยตารางวาครับแนวเขตแนวเขตนี่เลยครับตรงนี้ ตรงนี้ตัดขึ้นไปแล้วก็ฝั่งนี้จะติดถนนถนนดพร้อมโอน200ตารางวา,าแปลงนี้ขายอยู่ที่2 8 0 0 0นหน้ากว้างประมาณ34เมตรครับหน้ากว้างประมาณ34เมตรตรงนี้ นะครวทางโครงการเราก็จะขึ้นพ่อประปาไว้ให้กับลูกค้าแบบนี้ครับเป็นปลาปาหมู่บ้านครับปลาปาอบอตอนะครับแปลงแรกครับ จากมุมนู้นนะครับมาจนถึงมุมนี้จะติดโค้งนะฮะโค้งโค้งโค้งในครับตรงนี้200ตารางวา280,000หาแปลงที่2ครับแปลงนี้แนวเขตก็ตั้งแต่หมุดนี้ครับตัดขึ้นไปตัดขึ้นไปตามทางลูกลางสาธารณประโยชน์ครับตรงนี้หน้ากว้าง36เมตรแปลงนี้300ตารางวา300ตารางวา เดี๋ยทาราปริ้นมาให้กับลูกค้าได้ชมครับตรงนี้นะครับเป็นผังครับเดี๋ยวฮะแปลงนี้200ตารางวาครับแปลงแรกเนี่ยตอนนี้ทารายืนอยู่หมดนี้นะครับแปลงนี้ก็300ตารางวาราคา385,000แาพครับถัดมาครับ แปลงแปลงที่สามนี้หนึ่ง้ยตารางวาแปลงที่สี่หตารางวาครับราคา 2, 10, 2> 1 0 0ส0หนึ่งหมืเข้าไปในซอยตรงนี้ครับแปลง 5$ 175้เจ็ห้าตารางวา2 1 0 0 0หนึ่งหครับแปลง6ครับสองตารางวาสอ0 0ส0สแปลงเจ็ดรตารางวาสอง0ส0สี่หแปลง8ปดสตารางวาครับสองแส0สแปลง9าครับ1้0ยตารางวา 175,000นเด่ 175, นี่แหละครับรูปแปลงเป็นแบบนี้เลยครับมาทำบ้านสวนชายทุ่งได้เลยซื้อบ้านน็อกดาวน์มาลงครับมาพักผ่อนมาดีแลกช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยนะครับบรรยากาศ ดีครับส่นนี้ห่างไกลโรงงานอุตสาหกรรมครับนะตรงนี้ก็จะเป็นทางสาธารณะเรียบใช้ทุ่งนาครับออกไปบริเวณหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลปันหอยแปลงข้างเคียงก็เริ่มมาปรับปรุงถ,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 ถมพื้นที่แล้วนะครับอย่างแปลงตรงนี้ครับก็ปลูกทุเรียนขุดบ่อเลี้ยงปลาเก็บน้ำนไว้ใช้ในช่วงดูแล้งนู่นเลยนะครับอีกแปลงหนึ่ง ก็กำลังขุดบ่อน่าจะปลูกทุเรียนเหมือนกันครับนะครับแปลงสามจะติดถนน2ด้านครับติดถนนเข้าไปในซอยแล้วก็ติดถนนด้านหน้าตรงนี้ครับแปลงนี้หน้ากว้างประมาณ24เมตรแปลงที่3ครับแล้วก็แปลงที่4ฝั่งนู้นครับตรงที่รถจอดครับหน้ากว้างประมาณ25เมตร บนบ้านหอยครับอำเภอปัจจันตาคามจังหวัดปราจีนบุรีมาชมมาจับจองกันได้เลยครับที่สวนท้ายหมู่บ้านบรรยากาศโร่งโป่ง ดินดีนดินงามครับเมื่อก่อนเนี่ยครับจะเป็นสวนไถนะ่เราเครริ่งไว้ให้กับลูกค้าครับครับแปลงที่5เนี่ยครับ175ตารางวาครับแนวเขต จากหมุดนี้ครับตัดขึ้นมาตามทางสาธารณะประโยชน์ครับ175ตารางวาจากถึงหมุดนี้แล้วก็ตัดขึ้นไปนู่นเลยนะครับกอไผ่หายแปลงแปลง678ครับแปลงละ200ตารางวา อันนี้ราคาอยู่ที่สองแ204,000บาทครับสองแ204,000บาทราคานี่รวมโบนให้กับลูกค้าครับนะครับถ้าเราออกไปบริเวณริม ทุ่งนาตรงนี้ครับก็จะไปออกเนี่ยครับตรงบริเวณหน้าบ้านหลังชีฟ้าตรงนี้ครับหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลบานหอยอยู่ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกครับมินิมาร์ทมินิช็อปเนี่ยครับแปลงสุดท้ายครับ150ตารางวา ราคาอยู่ที่1 7 5 0 0 0สนะครับตรงนี้จะเป็นทางสาธารณประโยชน์ออกไปอีกนะครับแต่ยังเป็นทางแบบเดิมๆอยู่นะครับของเราจะมาสิ้นสุดแค่เพียง ตรงนี้หมุดนี้ครับแล้วก็ตัดขึ้นไป150ราตารางวาการเดินทางครับถ้าลูกค้าเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคอรอันตราเรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์คลงสิบระยะทางประมาณ130กิโลเมตรจากตรงนี้ไปโซนสนามบินสุวรรณภูมิครับระยะทางประมาณ118กิโลเมตรจากตรงนี้ไปโซน หาดบางแสนชนบุรีครับระยะทางประมาณ128กิโลเมตรจากตรงนี้ไปศูนย์ราชการประจำอำเภอประจันตาคามระยะทางประมาณ12กิโลเมตรจากตรงนี้ไปจังหวัดนะฮะตัวเมืองปรตจินบุรีครับเปรียบเทียบจากข้างโรบินสันปัจินบุรีระยะทางประมาณ30กิโลเมตรเท่านั้น ลูกค้าครับมาชมมาจับจองช่วงนี้ครับเป็นช่วงฤดูฝนพอดีหากสนใจซื้อขายนะครับมีการซื้อขายก็สามารถที่จะนําผลไม้ต้นไม้ที่ลูกค้าชื่นชอบครับมาปลูกได้ครับตรงนี้ได้หนึ่งฝนพอดีเลยนะครับ,รบวันนี้ทาราพาทุกท่านเข้าชมที่ดินที่ต้องการที่จะนําเสนอขายครับเป็นพื้นที่ แบ่งแปลง,งแบ่งล็อกครับเนื้อที่เริ่มต้นที่150ตารางวาราคาเริ่มต้นที่1 7 5 0 0 0บาทครับไปจนถึง300ตารางวาราคา3 8 5 0 0 0บาทมาก่อนได้เลือกทับลีก,ก่อนครับสนใจแปลงเล็กแปลงใหญ่หรือว่าจะรวมแปลงให้ครบหนึ่งไร่เพื่อที่จะได้พื้นที่กว้างขึ้นก็ได้ครับมาชมมาเลือกได้เลยตรงนี้ทาราพาทุกท่านเข้าชมไว้เพียงเท่านี้วันนี้ทารากราบขอบพระคุณ ลูกค้าทุกท่านครับที่ติดตามรับชมช่องทาราสังหาปาจินเลยมาครับขอบพระคุณอย่างสูงวันนี้ทาราขอวอวยพรให้ลูกค้าครับวันนี้ทาาขอวอวยพรให้ทุกท่านครับมีแต่สุขภาพแข็งแรงขาขายร,ำร่ำรวยครับกิจการเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างต่อเนื่องครับนาที่การงานเจริญเติบโตเงินเหลนองทองได้มาครับไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่เจ็บคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนา ดังตั้งใจโชคดีมีใช้ทุกท่านครับวันนี้ทาราสังหาปจีนกับขอบพระคุณครับ